สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชม ท้องไร่ท้องนานะครับท้องไร่ท้องนานะครับอ้าว นั่นป๊อปคอร์นกับข้าวเจ้าก็ ลงนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเขียวๆสบายตาอยู่ตอนนี้ก็เป็นทุ่งนาหลังบ้านนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุ่งนาหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลนะครับ ฝน มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนาะนะครับก็ได้ลงเขานะครับ ลงไฮ่ลงนากันแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วเด้อนะครับก็ ฮอดฤดูกาลดำนาแล้วเนาะนะครับเพื่อนๆทางใดก็ได้ฮอดฤดูกาลทำนาก็ มอบกำลังใจแรงใจให้เด้อครับผม ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมารับชมทุ่งนาหลังบ้านนะครับก็ มีความนะครับ สวยงามนะครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับก็ นำมาฝากเพื่อนๆเนาะ นั่นหมา2ตัวนะครับป๊อปคอร์นกับข้าวเจ้าก็ลุยข้าวเลยเด้อบัดนี้ <laughs> บอกบ่ฟังนะครับ อันนี้ก็ได้พานะครับน้องพาวลงมาเดินเล่นที่ทุ่งนานะครับวันนี้ก็มีโอกาสพาเพื่อนๆมาชมก็สบายตาดีนะครับเพื่อนๆบรรยากาศบ้านๆเนาะบ้านๆเฮาก็บ่มีหยังนะครับมี ทุ่งเขานะครับมองลิบๆก็จะเป็นป่าอ้อยเด้อครับนั่น เขาเจ้ากำลังเงินสามเขาอยู่นั่นนะครับ ของตัวเองก็ยังเป็นเบื้องอยู่ตรงกลางนะก็คือยังไม่ได้สามเขานะครับเพื่อน เดี๋ยวมีเวลาก็จะ คุณยายเขาก็จะลงมาสามเขานะครับเพื่อนๆ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงนาข้าวเหนียวนะครับเพื่อนๆนาข้าวเจ้าหอมมะลิอยู่ข้างบนนู้นนะครับถ้าเพื่อนๆพอจะจำได้นะครับเพื่อนเก่านะครับก็จะต้องเดินลัดเลาะไปตามคันนาฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ ไปถึงนาอีกแปลงหนึ่งนู้นนะครับสุดห้องเมียงพุ่นละครับ แต่ว่า เราก็ไม่ได้มี ไฮ่มีนาหลายนะครับเพื่อนๆก็เฮ็ดไปตาม ธรรมดาเฮานี่แหละก็คือแบ่งนะครับส่วนหนึ่งก็เฮ็ดข้าวเหนียวส่วนหนึ่งก็เฮ็ดข้าวเจ้านะครับเพื่อนๆบางปีก็เฮ็ดทั้งข้าวเหนียวอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้นะครับฝนตกเร่งๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพนำเด้อครับ มองมุมใหม่ก็กับน้องพาวก็มีความเป็นห่วงใยนะครับ เพื่อนๆนะครับเลยนำบรรยากาศดีๆนะครับมา ฝากเพื่อนๆรับชมเนาะจะได้มีพลังแรงใจนะครับ อันนึงก็ฝากกำลังใจไปถึงเพื่อนๆนะครับ คนบ้านใกล้บ้านไกลนะครับ คนอยู่ต่างแดนนะครับ อีสานบ้านเฮาก็มีส่ำนี้นะครับ ทุ่งข้าวทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ฮ่องเหมียงนะครับ ป่าอ้อยป่ามันนะครับเพื่อนๆ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ อันนี้ก็มีเวลานะครับ ก็เลย พาเพื่อนๆมาเลาะชมสักหน่อยนะครับ เพื่อ ส่งกำลังใจนะครับ ให้พลังใจกับเพื่อนๆนะครับ สำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ท้อถอยอยู่ก็ให้มีพลังใจเด้อครับผม ทุ่งข้าวสีเขียวก็ช่วยพักสายตานะครับส่งพลังแรงใจนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ มองมุมใหม่ก็ มี สิ่งที่ ส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับ ก็ มีให้อย่างเสมอมาก็คือมิตรภาพดีๆที่มีให้กันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเลาะชมอีกสักหน่อยนึงนะครับ ถึงบรรยากาศนะครับ แล้วก็ เดินเลาะสักหน่อยนึงนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เอาขากล้องมาก็อาจจะ สายๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาน้องพาวไปเลาะ ฝั่งนู้นดูครับ เดินมาสักพักก็จะเจอนู่นครับไข่หอยเชอรี่นะครับ อยู่ต้นข้าวนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ยาอะไรเท่าไหร่ก็มีประปรายนะครับไข่หอยเชอรี่นะครับ รวมถึงหอยเชอรี่นั่นแหละครับเพื่อน บรรยากาศ มองไปไกลๆก็จะเจอนะครับ หลังบ้านนะครับก็จะเจอกอไผ่นะครับเพื่อนๆ ก็เดินลงมาก็จะเจอนาเลยนะครับเพื่อน ถึงฤดูกาลนะครับใส่เบ็ดนะครับ ก็ลงมาหลังบ้านนะครับ ก็จะเจอทุ่งนี้เลยนะครับ ก็จะพากันเลาะ ใส่เบ็ด ปลาขาวปลาตะเพียนนี่หลายนะครับเพื่อนแถวๆนี้นะมันเป็นอุ้มน้ำเนาะเป็นหอมลงมา มองไกลๆก็จะเป็นนู้นนะครับ หัวสะพานเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็ต้องสามเข้ากันหลายเติบนะครับ ตรงเวิ้งตรงนี้นะครับ ไม่เกิดนะครับบ่เกิดนะฝั่งขวามือก็จะเป็นข้าวเจ้าหอมมะลินะครับเพื่อนนะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น ข้าวเหนียวเฮานะครับ สำหรับ การพาชมทุ่งข้าววันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างมีความสุขเด้อครับผมมองมุมใหม่ก็มีแต่สิ่งหวังดีนะครับปรารถนาดีให้กับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ลาไปด้วย ภาพบรรยากาศทุ่งข้าวเขียวๆให้เพื่อนๆรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ